การตรวจทางอณูชีววิทยา
ค่ะจากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าการเพาะเลี้ยงเชื้อและการทดสอบความไวต่อยาเนี่ย เป็นวิธีดั้งเดิมหรือ Gold Standard ซึ่งจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะอันเนื่องมาจากว่าเชื้อเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานในการเจริญเติบโต ทีนี้ก็มีการพัฒนานะคะในส่วนของ เทคนิคทางอณูชีววิทยานะคะในการช่วย ในการที่จะวินิจฉัยวัณโรคและวัณโรคดื้อยานะคะซึ่งสามารถที่จะทราบผลได้อย่างรวดเร็วนะคะ ค่ะซึ่งการตรวจทางอณูชีววิทยาหรือ molecular testing เนี่ย เป็นเทคนิคการตรวจหา DNA ของเชื้อนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทราบนะคะว่า เชื้อที่เราตรวจเจอนั้นเป็นเชื้อเป็นหรือว่าเชื้อตายนะคะเพราะเราตรวจ DNA ทีนี้เทคนิค ทาง molecular เนี่ยก็มีหลายเทคนิคหลายวิธีด้วยกันนะคะได้แก่วิธีที่1นะคะก็คือการตรวจวินิจฉัยวัณโรคและวัณโรคดื้อยาด้วยเครื่อง Xpert MTB RIF นะคะ เป็นใช้เทคนิค Real Time PCR 2นะคะการตรวจ ด้วยวิธี Loop Mediated Isothermal Amplification หรือ LAMP Technique นะคะอาจจะฟังดูไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะคะ 3. การตรวจหาเชื้อวัณโรคดื้อยาด้วยเทคนิค Line Probe Assay นะคะเดี๋ยวเราจะลงไปในรายละเอียดของแต่ละวิธีกันนะคะว่าเทคนิคแล้วก็หลักการตรวจเป็นอย่างไร ค่ะเรามารู้จักเทคนิคแรกกันก่อนเลยนะคะก็คือการตรวจวินิจฉัยวัณโรคนะคะด้วยเครื่อง Xpert MTB RIF นะคะก็คือการตรวจด้วยวิธีนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเน้นสำหรับการวินิจฉัยวัณโรคนะคะเป็นหลัก ก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับการตรวจ เอ็กซเรย์แล้วพบว่าฟิล์มผิดปกติเข้าได้กับวัณโรคนะคะแต่มีผล AFB เป็น negative นะคะเราก็จะแนะนำนะคะให้ส่ง ตรวจ Xpert นะคะเนื่องจากว่าเป็นเทคนิคที่มีความไวสูงนะคะ นอกจากจะตรวจ วินิจฉัยว่าผู้ป่วยนั้นเป็นวัณโรคแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะดูการดื้อยา ของเชื้อได้ด้วยนะคะก็คือสามารถดูได้1ตัวยาด้วยกันนะคะก็คือตัวไรแฟมพิซินนะคะอันนี้คือข้อดีของเครื่อง Xpert นอกจากนี้แล้วการตรวจด้วยวิธีนี้เนี่ยยังทราบผลเร็วนะคะยังสามารถทราบผลได้นะคะภายใน2ชั่วโมงนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึงว่าการส่งตรวจ Xpert เนี่ยมีเป็นเทคนิคที่มีความไวนะคะในการตรวจหา เชื้อนะคะ เนื่องจากว่าแม้แต่ AFB ที่เป็นผลเป็น negative นะคะ ก็สามารถตรวจเจอได้ถึง 76.1% นะคะ สำหรับการส่งตัวอย่างนะคะ ปริมาณตัวอย่างควรมีมากกว่า 1 cc แล้วก็เก็บแบบควบคุมอุณหภูมิ 2-8 องศา ส่งถึงหน่วยตรวจนะคะ ภายใน 7 วันนับจากวันที่เก็บตัวอย่างนะคะ ทีนี้ข้อจำกัดของการตรวจ Xpert ก็คือว่าการตรวจ Xpert เนี่ย ปริมาณเชื้อที่สามารถตรวจเจอได้ด้วยเครื่องเนี่ยจะต้องมีปริมาณเชื้อเนี่ยอย่างน้อย 145 เซลล์ต่อ 1 cc นั่นหมายความว่าถ้าหากว่ามีปริมาณเชื้อต่ำกว่า 145 เซลล์ใน 1 cc เนี่ย ตัวเครื่องก็ไม่สามารถตรวจเจอได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเชื้อนะคะ จริงๆแล้วมีเชื้อแต่ว่าปริมาณเชื้อน้อยกว่าที่เครื่องจะตรวจเจอได้นะคะ เขาจึงมีแนวทางอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในสไลด์ช่วงท้ายๆที่เกี่ยวกับแนวทางการส่งตรวจนะคะ ว่าในกรณีที่ถ้าหากว่าส่งตรวจแล้วว่าเป็น MTB not detect ก็คือไม่พบเชื้อด้วยเครื่อง Xpert เนี่ย จะต้องมีวิธีการส่งตรวจอย่างไรต่อนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะแสดงขั้นตอนนะคะ ให้เห็นว่าหลังจากที่ทางห้องปฏิบัติการเนี่ยได้รับเสมหะจากโรงพยาบาลมาแล้วเนี่ย จะต้องมีกระบวนการอย่างไรต่อนะคะ ก็คือนำเสมหะมาละลายด้วยตัวน้ำยา หลังจากนั้นเนี่ยก็นำสารละลายนั้นใส่ลงในกระปุกที่เรียกว่าเป็นกระปุกอัจฉริยะนะคะเนี่ยเนื่องจากว่าสามารถที่จะสกัด DNA นะคะ แล้วก็ทำ PCR แล้วก็สามารถที่จะตรวจและแปลผลออกมาได้เลยว่าพบเชื้อไม่พบเชื้อ เชื้อดื้อต่อยาไรแฟมหรือไม่นะคะ รู้ผลภายใน 1 ชั่วโมง 45 นาที ก็คือภายใน 2 ชั่วโมงนั่นเองนะคะสำหรับการรายงานผลของการตรวจ Xpert นะคะ ก็สามารถรายงานผลได้ว่าพบเชื้อหรือไม่พบเชื้อนะคะ MTB detected หมายถึงพบเชื้อนะคะ MTB not detected ไม่พบเชื้อนะคะ ถ้าหากว่าตรวจแล้วพบเชื้อนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะบอกปริมาณเชื้อได้ถึง 4 ระดับด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ high medium low แล้วก็ very low เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการตรวจพบเชื้อ ก็จะมีการรายงานผลของการดื้อยาไรแฟมพิซินไปด้วย ในกรณีที่ได้รับผลเป็น rifampicin resistant detected นั่นหมายความว่าตัวเชื้อที่ตรวจเจอนั้น ดื้อต่อยาไรแฟมพิซิน ในกรณีนี้เราจะแนะนำให้เก็บเสมหะส่งตรวจ Xpert ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันนะคะว่าเชื้อที่ตรวจเจอนั้นดื้อต่อไรแฟมพิซินจริงๆนะคะ กับอีกส่วนหนึ่งถ้าหากได้รับผลว่าเป็น rifampicin resistant not detected หมายความว่าเชื้อที่ตรวจเจอไม่ดื้อต่อไรแฟมพิซินนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือการรายงานว่า rifampicin resistant indeterminate ส่วนใหญ่ในกรณีนี้เนี่ยเราจะเจอในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเชื้อน้อยก็คือกลุ่มของ very low นะคะ ปริมาณเชื้อน้อย การที่จะแปลผลไรแฟมพิซินนั้น อาจจะยังแปลผลได้ไม่ทันทีนะคะ เนื่องจากว่าเชื้อน้อยตัวเครื่องจึงไม่สามารถแปลผลได้จึงออกผลเป็น indeterminate ในกรณีนี้ก็จะแนะนำให้เก็บเสมหะส่ง Xpert ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือการรายงานผลอาจจะเป็น invalid หรือ error นะคะ พวกนี้ก็อาจจะเจอได้ในกรณีที่อาจจะเจอว่ามีสารยับยั้งอะไรในตัวอย่างทำให้ไม่สามารถตรวจและแปลผลการทดสอบได้ ก็จะมีการแนะนำให้ส่งตรวจเสมหะซ้ำอีกครั้งนะคะสำหรับระยะเวลาการรายงานผลนะคะสำหรับการตรวจ Xpert ก็จะอยู่ที่ 1-2 วันค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะแสดงข้อมูลความไวความจำเพาะนะคะในเรื่องของการตรวจวินิจฉัยวัณโรคเมื่อเทียบกับวิธีมาตรฐานหรือว่า gold standard ก็คือการเพาะเลี้ยงเชื้อนั่นเองนะคะ เมื่อเทียบกับ 100% จะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าเราวินิจฉัยจากอาการเนี่ยเราจะวินิจฉัยได้เพียงแค่ 24% เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหากดูอาการแล้วเราส่งเสมหะมาส่งตรวจ Xpert เนี่ย Xpert สามารถตรวจหาได้ไวได้ถึง 92% นะคะ ในขณะที่การตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ยสามารถช่วยในการตรวจวินิจฉัยก็คือมีความไวอยู่เพียง 61% เท่านั้นนะคะ ก็จะให้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการส่งตรวจ Xpert ว่าสามารถช่วยนะคะในการวินิจฉัยวัณโรคนะคะได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็นำผู้ป่วยนะคะที่ป่วยเป็นวัณโรคเนี่ยเข้าสู่ระบบการรักษาวัณโรคแบบ เร็วที่สุดนะคะ หรือว่า early diagnosis นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับเทคนิคการตรวจด้วยวิธี Loop Mediated Isothermal Amplification หรือว่า LAMP Technique นะคะ ก็เป็นวิธีการตรวจวินิจฉัยวัณโรคชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการตรวจวิเคราะห์ DNA นะคะ โดยที่ ผู้ ที่จะดำเนินการตรวจนะคะ ก็จะต้องมีความชำนาญนะคะต่อการตรวจนะคะ แล้วก็วิธีนี้เนี่ยใช้เสมหะค่อนข้างน้อย สามารถรายงานผลภายใน 2 ชั่วโมงนะคะ มีความไวสูงนะคะ เหมาะแก่การที่จะเป็น point of care นะคะ แต่วิธีนี้ก็ยังมีข้อจำกัดนะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะตรวจการดื้อยาได้นะคะ จึงไม่เหมาะสมนะคะสำหรับที่จะใช้ในพื้นที่ที่มีความชุกของการ พบผู้ป่วยที่เป็นวัณโรคดื้อยาหลายขนานหรือว่า MDR-TB นะคะ ค่ะสำหรับการตรวจอีกเทคนิคนึงนะคะ ก็คือเทคนิค Line Probe Assay นะคะ หรือเรียกย่อๆว่า LPA นะคะ เทคนิคนี้เนี่ยสามารถตรวจดูวัณโรคดื้อยาได้ทั้ง 2 สูตรด้วยกันนะคะ ก็คือทั้งสูตร First Line Drug แล้วก็ Second Line Drug นะคะสำหรับในส่วนของ First Line Drug LPA นั้นนะคะ สามารถดูตัวยาได้ 2 ตัวยาก็คือ Rifampicin และ Isoniazid นะคะว่าง่ายๆเลยสามารถบอกได้เลยนะคะว่าคนไข้รายนี้เนี่ยเป็น MDR หรือไม่นะคะ แต่เทคนิคนี้ก็มีข้อจำกัดนะคะในเรื่องของการตรวจก็คือว่า ตัวอย่างที่ส่งตรวจเทคนิคนี้จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวอย่างที่มีผล AFB positive นะคะ หรือเป็นตัวอย่างที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเชื้อแล้วพบว่ามีการเจริญของเชื้อ TB นะคะ จึงจะสามารถส่งตรวจได้นะคะ เนื่องจากว่าการตรวจด้วยเทคนิคนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้อง มีปริมาณเชื้อมากพอสมควรในการที่จะตรวจนะคะ ก็คือจะต้องมีอย่างน้อยนะคะ 160 เซลล์ต่อ 1 ซีซี จะเห็นได้ว่า ต้องการปริมาณเชื้อมากกว่า Xpert นะคะ ส่วนระยะเวลาของการรายงานผลนะคะ ก็คือสามารถรายงานผลได้นะคะ 5-7 วันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจ Second Line LPA นะคะ ก็คือกลุ่ม ดื้อยานะคะ ในแนวทางที่2นะคะ ก็คือในกลุ่มของคนไข้นะคะ ที่จะ รักษา MDR นะคะ หรือ จะเริ่มรักษา MDR แล้วต้องการทราบก่อนนะคะ ว่าผู้ป่วยเนี่ยได้ดื้อยาในส่วนของ Second Line Drug ไปแล้วหรือยังนะคะ ก็คือในส่วนของชุดทดสอบนี้เนี่ยเขาสามารถดูกลุ่มการดื้อยาในกลุ่มของตัวยาที่เป็นกลุ่มตัวยาฟลูโรควิโนโลนนะคะ แล้วก็กลุ่มตัวยาที่เป็นกลุ่มของกลุ่มยาฉีดนะคะ ในส่วนของ Second Line นะคะ อันนี้สามารถประเมินได้เบื้องต้น ตรวจหาได้เบื้องต้นนะคะว่า ผู้ป่วยนี้เป็น pre XDR หรือเป็น XDR ไปแล้วหรือไม่นะคะ ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาในการตรวจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5-7 วันนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเทคนิคทางอณูชีววิทยาเนี่ยมีหลายเทคนิคด้วยกันนะคะ ในบางครั้งเนี่ยผู้ใช้งานนะคะอาจจะเกิดความสับสนนะคะว่าควรจะเลือกการส่งตรวจแบบไหนดีนะคะ อันนี้เราก็ได้ทำสรุปไว้ให้นะคะว่าในกรณีที่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะวินิจฉัยวัณโรคนะคะ เราก็ควรที่จะส่งตรวจด้วยวิธีที่มีความไวสูงนะคะ อย่างเช่น GeneXpert นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิค Real Time PCR นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะทำให้รู้ผลรวดเร็วนะคะ ในกลุ่มที่มีฟิล์มผิดปกติเข้าได้กับวัณโรค แต่มีผล AFB เป็น negative นะคะ แนะนำให้ส่งตรวจ Xpert นะคะ กับอีกส่วนหนึ่งนะคะ กลุ่มที่ต้องการวินิจฉัยวัณโรคดื้อยา อย่างเช่น กลุ่มที่กลับมาเคยรักษาไปแล้ว แล้วมีอาการจะกลับมารักษาอีกครั้งหนึ่ง หรือกลุ่มที่อยู่ในระหว่างการรักษาและมีผล AFB เป็น positive อยู่ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ถือว่ามีกลุ่มเสี่ยงต่อการเป็นวัณโรคดื้อยาสูง เราก็จะแนะนำให้ส่งโดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า LPA นะคะ เพราะสามารถดูตัวยาได้ 2 ตัวนะคะ ก็คือไลแฟมพิซินและไอโซไนอาซิด สามารถบอกได้เลยนะคะว่าเป็น MDR หรือไม่นะคะ เช่นเดียวกันถ้าหากว่าทราบผลแล้วว่าผู้ป่วยอาจจะเป็น ไลแฟมพิซิน resistant หรือเป็น MDR-TB นะคะ กลุ่มนี้ก็ควรที่จะได้รับการส่งตรวจต่อในส่วนของดูในกลุ่มของ second line drug ว่าผู้ป่วยนั้นเป็น pre XDR หรือเป็น XDR ไปแล้วหรือไม่ เพื่อช่วยในการปรับเปลี่ยนสูตรยาให้กับคนไข้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะสรุปเรื่องของเทคนิคนะคะ การตรวจนะคะ เปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างการส่งตรวจ Xpert นะคะ และการส่งตรวจ Line Probe Assay ซึ่ง Xpert เนี่ย อย่างที่บอกว่าเหมาะนะคะสำหรับการวินิจฉัยวัณโรคนะคะ และสามารถบอกดูการดื้อยานะคะ ก็คือไลแฟมพิซินนะคะ แต่ได้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ในขณะที่ Line Probe Assay เนี่ยสามารถบอกการดื้อยาได้ 2 ตัวนะคะ ก็คือไอโซไนอาซิดกับไลแฟมพิซินนะคะ